บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรื่องไลลาตุลกอดรอย่างที่หนึ่งเลยนะเนาะอบูยาซีดอัลบัสตอมีนะเป็นครู เป็นอุลามะฝ่ายวิชาฮะกีกัต แกบอกว่า ชีวิตแกนั้นได้รับไลลาตุลกอดรสองครั้ง ว่านะเป็นคนอิบาดะห์แหละแต่ว่า แกนั้นได้รับสองครั้ง และแกกำลังบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก เนาะในการที่จะได้เนาะ ก็ต้องเฝ้ากันต้องคอยต้องใช้เวลา ซึ่งเราเล่นมาว่าว่าไลลาตุลกอดรเป็นสิ่งที่มันเหลือนมันไม่ได้โยประจำคืนถ้าตามสายไล่ไล่สายรายงานนะ เห็นมาที่ว่าบางหะดีษบอกว่าสิบเจ็ด คืนสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามคืนยี่สิบสี่ก็ยัง นอนแล้วก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า ต่างๆนานาและที่ว่ามันหมุนวนกันไปนะ คราวนี้แกก็บอกว่านั่นนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้พวกเรานี่ เอาจริงกันนี่ ถ้าเขาบอกว่าเออคืนเด้เวลาที่เท่านี้ลง อ่าพวกเราเข้าปั๊มมะไม่ต้องปั๊มตัวตั้งหน้ากาคืนไหนก็ทากันเลยแต่นี่ไม่ใช่กันนี่มันเป็นสิ่งที่บอกไม่ชัดเผื่อ ในแต่ละคืนนี้เผื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นบ่าวอัลลอฮ์แต่ไม่แต่อยากได้จริงไม่จริง คราวนี้แกก็บอกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆมันจะมีหลายๆสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไม่ชัด เช่น เนาะอัลศอลาอัสศอลาตุลวุสตอ ในมันยังหาเวลาแต่ละวันนี้มันจะไม่มีมันยังอัลวุสตออยู่อันนี้เป็นมันยังที่สำคัญ บางคนก็ตีความว่า ไม่อัสศอลาตุลวุสตอบางคนตีความว่านั่นคือไม่อาซาด เนื่องจากนบีบอกว่าผู้ใดขาดไม่อาซาดโดยเจตนา ไม่รับบุญเสียที่วันนะ บางคนว่าเป็นไม่อาซาด กันแล้วแต่กันนี่เห็นว่ามันก็ไม่ชัดไหมไม่ได้บอกชัดเจาะจงไม่ว่าอัลวุสตอเป็นมายังที่สำคัญที่สุดในหาวักตูนี้คืออันไหน โซกันมาต่อเช้าวันศุกร์นบีบอกว่าในวันศุกร์นั้นมันจะมีอยู่เวลาหนึ่ง นออยู่นึงมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในวันในในตอนเช้านี้ เป็นเวลาที่ถ้าถ้ามุสลิมคนใดขอดุอาไปตรงกับเวลานั้น อัลลอฮ์ก็จะมุสตะญาบดุอา แต่ถ้าระบุว่าที่สิบสอง ก็ทุกคนก็ไม่ต้องปรำตัวกันนี่แต่พอไม่รู้กันนี่ต้องเอาจริงกันนี่ตั้งแต่ว่าเช้าที่เจ็ดตัวแล้วกัน เจ็ดเช้าจนกระทั่งที่หกค่ำซึ่งจะมีการไม่ได้ระบุว่าอันไหนแต่ถ้ามุสลิมคนไหนเอาจริง ก็ได้รับตามที่ต้องการถ้าข้อตรงเวลานั้น หรือซ้ำ แกบอกว่าเหมือนกับอัลอาลิสมุลอะซอม ชื่ออัลลอฮ์ที่ใหญ่ที่สุด อัลลอฮ์บอกว่าชื่อแกนั้นมีทั้งหมดหนึ่งร้อยชื่อ เป็นที่รู้กันคือเก้าสิบเก้า เห็นไหม อ่าคราวนี้นบีบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าอ่านบีบอกว่าผู้ใดก็ตามจำ จำนะเก้าสิบเก้าชื่อนั้นดะคอลัลญันนะห์เลยเฉพาะเก้าสิบเก้าชื่อที่ว่าเป็นที่ที่รู้กันทุกคนนี้ใครจำได้เข้าสวรรค์แต่อีกชื่อนึงนั้น เป็นชื่อที่สำคัญที่ใช้เป็นดุอาได้ เราเคยเล่าผลมาไม่รู้เรื่องของกษัตริย์ เรื่องของนบีสุลัยมานนะนบีสุลัยมานนั้นแก ได้รับข้าวมาจากนกฮุดฮุด นกฮุดก็คือนกนกวัวควาน ว่ามีกษัตริย์ยิ่งคนหนึ่ง นอยู่เมืองซาบะ อ่าเป็นกษัตริย์ยิ่งที่มีบัลลังก์ที่ใหญ่ที่สุดและก็สวยงามมากนบีสุลัยมานก็เลยอยากเห็นกัน จังหวะนั้นแหละนบีสุลัยมานแกบีไปแกมาก็ว่ามีตั้งยินตั้งคน ในการเป็นลูกลูกน้องแกอย่างไรเนาะ แต่อัลลอฮ์ว่านั่นแหละลาดิกอลอิฟรีตุมินัลจินนะมีอิฟรีตมีจินตนหนึ่งมันอาซาที่จะนำมาให้นบีสุลัยมานเลย จากอีกเมืองนั้นนะ แต่ว่าชาอีกคนหนึ่งเป็นคนกันนี่เป็นอาลุลกิตาเป็นพวกที่ถือกิตาบนี่ อันนั้นมันบอกว่ามันจะพามาให้เมื่อกับว่าปิดตาเลยเลื่อนตาเลยทึ่งเลย อันนี้พอนบีนบีสุลัยมานพอปิดตาเลยตาก็ บัลลังก์ของกษัตริย์บัลกิสมันมาตั้งอยู่ข้างหน้า คนนี้นั้นในหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะเขาบอกคนนี้ก็ได้รับเชื้อที่รวยของอัลลอฮ์เลยอาลิสบุลอาซอมกันอุลามะก็มาเถียงกันละไม่ใช่เถียงก็มาเสนอกันบางคนว่าเขาคำอัลลอฮ์นี่ บางคนคำนั้นคำนี้ก็เป็นไส้เป็นไส้กัน ถ้าเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ควนคว้าเอาจริงถ้าบอกให้พวกเอาว่าคำนี้แหละ มันมันก็ไม่ได้อย่างไรเนาะแต่ต้องเป็นความลับอยู่กันแต่ก็เราก็ต้องค้นคว้าค้นหาบางคนก็ได้รับโดยการที่อัลลอฮ์มาบอกนั่นแหละ หรือเป็นดุอาที่นบีมาบอก อย่างไรเนาะ กับประมาณนี้ เมื่อกันกันนี้และทุกคนได้ก็เป็นคืนที่ตันนี้แหละไม่ได้ระบุแน่ชัด แต่ว่าเมื่อเรากันนี้เราก็ต้องดักกันนี้ถ้าคนต้องการแน่คือนี้ให้ทุกคืนกันนี้ ไม่ว่าคำโขหรือคำเข เห็นไหมเมื่อเราเล่นคือวันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแกนั้นในสิบปรุตาที่ทุกคืนเลยแก แกจะสละเวลาทั้งหมดมาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ไปนอนในสุเราเลยยะติกัฟแล้วก็ข้อดูอา แล้วก็อยู่ในสุเราตลอดเวลาในยกเว้นออกในเวลาจำเป็นดอก อันนี้สิ่งที่เราควรทำกันนี่ไม่ว่าเราขึ้นไหนเราไม่ใช่เราลงขึ้นไหน ถ้าเรายกขึ้นมามาฟ้าเลยก็ดาควรจะมายังสุนัตซ่องรอกาตนบีพูดได้มายังสุนัตซ่องรอกาตในคืนละตุลกอดา รอกาตที่หนึ่งและสองนี่อ่านฟาติฮะห์ แล้วก็อ่านกุลฮูเจ็ดที ไม่อยากเนาะ ฟาติฮะเราก็ได้อ่าตั้งสองรอกาตแล้วฟาติฮะแล้วก็กุนูเจ็ดที เรารอกาตสองเหมือนกันฟาติฮะแล้วกุนูเจ็ดทีแล้วก็ให้สลาม แล้วก็ว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ วะอาตูบุอิลัย ขานี้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอาตูบุอิลัยเจ็ดสิบที อันนั้นที่ว่าพูดพูดพูดได้ที่ทำแบบนี้นะไม่ทันได้ยกขึ้นจากมายังไหม เขาจะอภัยหนึ่งบาปของตัวเอง และกับบาปของพ่อแม่ของเราด้วย จำจำจำได้ไหมไม่อยากไม่อยาก เราการเรกฟาติฮะกุนูเจ็ดเหมือนกันเราการท่องกันเหมือนกันฟาติฮะกุนูเจ็ดอันนี้อย่างนี้ก็คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอาตูบุอิลัยขายกันแล้วนะ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอาตูบุอิลัยเจ็ดสิบทีลังมายังคือหายสลามเลยก็หวาเจ็ดสิบทีนั้น อ่าไม่ทันได้ยกขึ้น อัลลอฮ์จะอภัยบาปให้กับคนที่ทำ และกับพ่อแม่ของคนที่ทำแบบนี้ด้วย อัลลอฮุอาลัม
คิดบ่ได้ คิดบ่ได้